สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับ ผมจะให้ทุกๆคน ได้ดูต้นกล้าเล็กๆนะครับ ที่ขึ้นอยู่บริเวณขอบฟุตบาทนะครับ ต้นกล้า เราเรียกว่า ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับ เป็นต้นกล้าเล็กๆ ที่กำลังจะเจริญเติบโต มาเป็นผักบุ้งอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ผักบุ้งเนี่ยมีประโยชน์มากนะ บำรุงสายตานะครับ แล้วก็กินอร่อยนะครับ เวลาตัดเนี่ยจะดังก๊อบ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 เลยนะครับ สามารถกินสดได้แล้วก็เอามาต้มสุก ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอามาต้มสุกเนี่ยจะสะอาดกว่านะครับ แล้วก็สามารถเอามาผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดน้ำมันหอย กินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็เอามาต้มลวกกินก็อร่อยนะครับ อร่อยทุกอย่างนะ ใส่มาม่าก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับ อันนี้คือต้นกล้าเล็กๆนะ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือผักบุ้งที่เจริญเติบโตแล้วนะครับ แต่ยังไม่ต้นอวบเท่าไหร่ ต้นยังผอมๆอยู่นะ ยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ วิธีการบำรุงและดูแลนะครับ เราก็ใช้ M100 นะครับ ผสมน้ำ M100 1-2 ฝานะครับ ผสมน้ำแล้วก็ผสมกับ กระมังนะครับ เทลงไปแล้วก็คนๆๆนะครับ แล้วก็รดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะงามเขียวอย่างนี้นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ สวยงามนะครับ ก็คือผักขี้หูดนะครับ ขึ้นอยู่บริเวณข้างๆฟุตบาทเช่นกัน ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ผักชนิดนี้เนี่ยอร่อยมากนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์ด้วยนะครับ เขาก็ จะค่อยๆโตขึ้นนะครับ แล้วก็ แตกเป็นคล้ายๆฝักถั่วนะ ยื่นออกมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่าก็งามนะครับ สูตรเดียวกันเลยนะ ใช้ M100 นะครับ ผสมน้ำ ผงชูรสนิดนึงนะครับ แล้วก็ลดลงไปเขาก็งามนะครับ และเราก็ยังมีต้นรักแรกพบนะครับ ต้นรักแรกพบเนี่ยเป็นต้นที่แม่ผม ซื้อมานะครับ แล้วก็มาฝากผม เลี้ยงให้เจริญเติบโตนะ ตอนนี้ก็แตกแล้วนะครับ สวยงามเริ่มมีดอกแล้ว นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูดอกกันใกล้ๆนะครับ เป็นไม่ใช่ดอกนะครับ แต่เป็นช่อที่กำลังจะเป็นดอกนะ ดอกเขาสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับคือ ใบหม่อนนะครับ ก็รอเจริญเติบโตเช่นกัน มีกลุ่มโหระพานะครับ ที่ขึ้นกันเรียงรายอยู่แถวๆนี้นะฮะ เกิดจากการโรยเมล็ดไว้นะครับ เห็นไหมขึ้นเต็มเลยนะครับ โหระพายังไม่โตนะ อยู่ใต้ต้นมะละกอนะครับ นี่คือต้นมะละกอนะ ต้นมะละกอเขาเริ่มโตนะ เดี๋ยวเขาจะเป็นร่มเงาให้กับผักพวกนี้นะครับ ถัดไปก็ต้นมะเขือนะครับ ก็เริ่มติดดอกแล้วนะ ต้นมะเขือนี่จะเป็นไม้ที่ ใบหงิกงอบ่อยนะครับ ใบหงิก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 งองอ <laughs> ใบหงิกหงิกงองอนะครับ เกิดจากมดคันไฟนะครับ มันนำพาเพลี้ยมาให้นะทำให้ใบหงิกหงิกงองออย่างนี้นะฮะ เขาก็อยู่ท่ามกลางต้นมะละกอเช่นกันนะครับ ถัดไปก็คือต้นแคนะ ต้นแคก็มีดอกแล้วนะครับ เป็นแคเตี้ยนะครับ แต่ดูดอกใกล้ๆนะ ดอกเขางามนะครับ งามมากเลยงามสะพรั่งเลยนะครับ เก็บไปประมาณ 2-3 รอบแล้วเนี่ย ดูดอกกันใกล้ๆเลยเห็นไหม ดอกงามจริงอะไรจริงนะครับ ดอกงามมากนะครับเห็นไหม กินกับน้ำพริกกะปิ ลวกกินทำแกงส้มก็อร่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ยอดมันก็โอ้โหสุดยอดเลยนะ ยอดแคนอร่อยนะครับ อันนี้ก็ต้นกะเพรานะครับ กับพริก ขึ้นเต็มเลยไม่ได้แยกออกเลยนะเพียบเลยเห็นไหม กะเพรานี่ปักชำได้นะครับเอาตรงนี้นะครับ ไปปักนะครับหักไปปัก แต่ขอบอกก่อนนะครับ ว่าดินต้องดีนะ ดินต้องผสมเองแล้วก็ปรุงเองนะครับ เนี่ยอย่างเวลาเรากินข้าวกินอะไรใช่ไหมเศษอาหารเนี่ยเราก็มาทิ้งไว้นะราดไปเป็นโปรตีนนะครับ เนี่ย พริกเพิ่มก็มาสาดไว้นะครับเดี๋ยวก็ขึ้น นี่ก็เกิดจากการสาดพริกนะครับ เมล็ดพริกที่เรา ไม่ใช้แล้วนะแล้วก็ทิ้งลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกำเนิดเกิดมาเป็นต้นกล้าเล็กๆอันนี้ก็ผมเอามาปักนะครับผักชูรส ผักชายางามนะครับ อันนี้ถือว่าฟื้นแล้วนะ รอแค่การเจริญเติบโตของเขาอย่างเดียวนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะฮะ ก็เป็นพวกพริกเช่นกันนะครับ มีดาวเรืองขึ้นมาแซมด้วยเห็นไหม แล้วก็ นี่นะครับ ชะมวงแตกเต็มเลยนะครับ ใบกินอร่อยมากนะชะมวง แล้วก็ มะกอกครับ มะกอก ออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวทำพริกเกลือรอแล้วนะจ๊ะ สุดยอดนะครับมะกอก ใบก็กินได้นะครับ แล้วโตขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยปักชำได้เลยนะ คือต้นกระเจี๊ยบนะครับ ต้นใหญ่ อันนี้คือต้นใหญ่แล้วนะ ออกดอกแล้วนะต้นกระเจี๊ยบ เห็นไหม งามเลยนะครับ กระเจี๊ยบ บำรุงหัวใจนะครับ เห็นไหม ดอกงามนะครับ ออกเต็มเลย ฝั่งนี้ก็ปลูกในฝาชีนะครับ สะระแหน่ครับ แล้วก็ ต้นแคอีกต้นนะครับ ดอกเห็นไหม แล้วก็ในกล่องโฟมนะครับผมก็ยังเอา สะระแหน่มาปักอีกนะ ขึ้นเต็มเลยนะยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ก็คือบริเวณด้านนอกนะครับคือสวนของผมเองนะ ก็จะเป็นพวกต้นมะเขือผักขี้หูดแล้วก็ มี หม่อนนะครับ มี ผักข่านะครับ มีมะระมะเขือม่วงนะครับแล้วก็เพาะ ผักชีลาวไว้นะแล้วก็มีผักกาดด้วยนะครับ แล้วก็มีแฟงด้านนู้นนะแล้วก็มีพวก ต้นกระถิน ริมรั้วนะครับฝั่งนู้น อันนี้ก็คือแปลงผักด้านนอกนะครับ ผักบุ้งงามมากตัดไป 2-3 รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะ ดูกันไปยาวนะครับ